Apple HomeKit Secure Video มั่นใจได้ทั้งความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว การใช้กล้องภายในบ้านต้องไม่ละเลยเรื่องความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว กล้องวงจรปิดทั่วไปส่งวิดีโอขึ้นคลาวด์โดยตรงและส่งต่อภาพมาให้คุณทำให้เสี่ยงถูกแฮ็กระหว่างทางได้ แต่หากคลิปวิดีโอถูกถ่ายด้วย Apple HomeKit Secure Video คลิปจะถูกเข้ารหัสก่อนด้วยฮับอัจฉริยะภายในบ้านของคุณเช่น Apple HomePod และ Apple TV และการถอดรหัสออกนั้นทำได้เฉพาะอุปกรณ์ Apple ของคุณเท่านั้นทำให้ข้อมูลที่ถูกส่งออกนั้นมีแต่ข้อมูลที่ถูกเข้ารหัสหากโดนแฮ็กข้อมูลไปก็ไม่สามารถดูได้อยู่ดี แม้แต่บริษัท Apple เองยังไม่สามารถดูได้มีเพียงคุณ และคนที่คุณอนุญาตเท่านั้นที่สามารถดูได้นอกจากนี้ยังมี Privacy Zone Feature ปกปิดบางตำแหน่งของกล้องวงจรปิดเป็นการถุงดำตำแหน่งที่คุณกำหนดทำให้มองไม่เห็น ปัจจุบันกล้องวงจรปิดจาก Aqara เช่นกล้อง G หนึ่งศูนย์ศูนย์ G สาม G ห้า Pro และ G สี่ หนึ่ง ศูนย์ ทุกรุ่นรองรับ HomeKit Secure Video มีการจัดเก็บไฟล์แบบ end-to-end เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของคุณ และเพิ่มความปลอดภัย กล้องสามารถตรวจจับคน สัตว์ สิ่งของและรถยนต์ได้อย่างแม่นยำ และยังรองรับการตรวจจับใบหน้าด้วยการจดจำใบหน้าที่รู้จักไว้ในเครื่อง สามารถปรับแต่งได้จากทุกอุปกรณ์ของคุณ HomeKit Secure Video คอยปกป้องบ้านของคุณ และยังปกป้องความเป็นส่วนตัวของคุณ